กลับมาอีกครั้งกับบทพิสูจน์จากผู้ใช้รถตัวจริง กับคาราวาน LPG Energy Reform กรุงเทพกาญจนบุรี และสำหรับใครที่ยังสงสัย และไม่มั่นใจกับระบบ แอล พี จี จาก Energy Reform ไปดูกันครับว่านิสสัน teana จะเป็นอย่างไร กับบททดสอบแรกอัตราสิ้นเปลือง กรุงเทพกาญจนบุรี หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตร โดยเราใช้เส้นทางหมายเลข สามสี่ห้า แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี เพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกำแพงแสน ก่อนมุ่งหน้าสู่จังหวัดกาญจนบุรี และเมื่อเรามาถึงปั๊ม แอล พี จี ปลายทางในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งใช้ระยะทางรวม หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตร ลองไปฟังคุณอภิรัตน์โกวิทโสพลดูครับว่า ระบบของ Energy Reform ประหยัดจริง
ก็ประหยัดกว่าน้ำมันหลายเท่าตัวเหมือนกันครับ ครับ ก็วิ่งจากกรุงเทพมาถึงกาญจนบุรีก็เติมแก๊สกลับเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทครับ
และก็มาถึงด่านทดสอบต่อไปก็คือ Speed Test ระยะทาง สามร้อย เมตร เพื่อทดสอบความแตกต่างของอัตราเร่งระหว่างแก๊ส แอล พี จี กับน้ำมัน โดยการจับเวลาแบบ quarter mile ซึ่งผลที่ออกมาพลังของ แอล พี จี กลับทำความเร็วได้ใกล้เคียงกับน้ำมันได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
ความรู้สึกไม่แตกต่างครับ แต่ว่าพอพอโชว์เป็นตัวเลขแตกต่างกันนิดเดียวครับ ห่างกันเสี้ยววินาทีครับ ทั้งอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยแล้วก็top speed เท่าเดิมทุกอย่างครับ พอใจพอใจมากครับ
และก็มาถึงบทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุดกับเรื่องความปลอดภัยของการติดตั้งแก๊ส ด้วยการใช้อาสาสมัครจากผู้ใช้รถตัวจริง มาตัดท่อแก๊สในขณะที่เครื่องยนต์ยังทำงานในระบบแก๊สอยู่ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยครับว่าปลอดภัยจริง โดยระบบ ไอ เอส เอส จะตัดระบบแก๊สและเปลี่ยนไปใช้ระบบน้ำมันทันที โดยที่เครื่องยนต์ยังทำงานในระบบน้ำมันตามปกติ และยังวิ่งได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยครับ
จากที่ดู test ไปก็รู้สึกว่า ทาง Energy Reform มียังไงอะ มาตรฐานความปลอดภัยที่สูงอยู่แล้วครับ ก็ถือว่ามั่นใจได้ครับ
คนที่มากันเนี่ยนะครับก็เป็น car club ต่างๆนะครับเป็นผู้ใช้งานจริงผู้ใช้รถจริงนะครับวันนี้ Energy Reform ก็มาแสดงให้เห็นแล้วว่ารถของฉันนั้นน่ะ หรืออุปกรณ์ของฉันนั้นน่ะติดตั้งไปแล้วเนี่ยมีมาตรฐานมีความปลอดภัยนะครับสมรรถสมรรถนะการขับขี่ก็ไม่ได้ต่างจากน้ำมันเลยนะครับที่สำคัญยังประหยัดอีกด้วยทำไมจะไม่เติม แอล พี จี ทำไมจะไม่เปลี่ยนมาใช้ เอนจี วี ล่ะนะครับในเมื่อมาตรฐานทุกวันนี้ก็ก็ดีขึ้น
ติดแก๊ส ติดความปลอดภัย ติด Energy Reform